สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้ก็มา test วาล์วนะครับ วาล์วตัวใหม่ ร้อยสามสิบห้าเซนนะครับ วาย พี ศูนย์จุดห้า ขอบคุณครับ นี่ครับสนุกใบหวายนะครับ นิด นี่ครับ ลักษณะตัวว่าวลายสีสันนะครับ มาดูครับนี่ สเปรย์ โครงสีเหลืองนะครับ เย็บ ได้สีชมพูเนาะ ก็ สวยงามครับผม โอเคครับมาเทมาลุ้นกันครับเทคแรกครับผม ไป วันนี้ก็มี เซียนมนุษย์นะครับ มาช่วยส่งครับผม อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ลองดูลองดู จับอีกจับอีกตึง จับอีก อ้าว นี่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วครับ นิดเดียวนะครับไม่ต้องแก้ มีเอียงตรงนี้นะครับ แรงแรงเอียงแต่ว่า ไม่ได้สวยงามครับขึ้นไปข้างบนครับ ลมแรงมากครับอาจจะมีเสียง เข้ากล้องนะครับขออภัยด้วย โอเคครับ ตอนนี้ก็ติดลมนิ่งแล้วครับนิ่งมากๆเลยครับ แต่ว่า ขออภัย ลม ลมมันแรงครับอาจจะมีเสียงเข้ากล้อง <laughs> โอ้ ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะครับ ดูดู ตรงนี้ครับ ดูจากต้นหูกวางครับ นี่นะครับทะเล พายุเข้าครับ โอ้นี่ตึงสุดๆครับ เสียดายครับท้องฟ้า ท้องฟ้ามืดไปหน่อยครับไม่เห็นไม่เห็นลายแต่ว่าลายมันสวยนะครับเนี่ยขึ้นไปข้างบนเนี่ยสีดำสีเหลืองสีน้ำเงิน เสียดายครับ ฟ้ามันมืดไปหน่อย
งามไล่งาม
ถือว่าผ่านนะครับผมตัวนี้
เนาะไล่งามดีว่ะ
แจ๋วเลยครับ
เออแต่เล็กหน่อย
ขึ้นแล้วนิ่งขึ้นนิ่งมากเลยครับ
แต่มันเล่นก็ได้แล้วเล็กหน่อย มามามาตามมาไป
โอเคครับภารกิจนี้ถือว่าโอ้สำเร็จครับผมสำเร็จมากเลยครับ อ่า เอามา ช่วงท้ายครั้งเดียวครับแล้วก็ปล่อยขึ้นใหม่ก็ถือว่าผ่านครับผม สรุปสุดท้ายครับผมเชือกขาดครับผม ว่าว นู่นนะครับปลิวเข้าไปในป่าตรงนั้นหาไม่เจอครับสรุปแล้ว เสียแล้วครับว่าวตัวนี้ ขึ้นดีมากนะครับอืมก็ไม่เป็นไรครับทำมาใหม่ครับ แต่ว่าเสียดายมากเลยครับ ว่าวขึ้นดีมากไม่ต้องแก้เลยนะครับ นี่ครับเชือกขาดตรงนี้เออ ลมแรงมากครับเมื่อกี้ เรานึกว่าจะเอาอยู่ โอเคครับ ภารกิจวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จไหมสำเร็จครับว่าวขึ้นดีมากๆแต่ว่าสุดท้าย เชือกขาดครับสูญเสียว่าวไปแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ โอเคครับประมาณนี้ครับ